เด็กบกพร่องทางการได้ยินหมายถึง เด็กที่มีความบกพร่องหรือสูญเสียการได้ยิน เป็นเหตุให้การรับฟังเสียงต่างๆ ได้ไม่ชัดเจนมีอยู่สองประเภท คือ หนึ่ง เด็กหูตึงหมายถึง ผู้ที่สูญเสียการได้ยินถึงขนาดที่ทำให้มีความยากลำบาก จนไม่สามารถเข้าใจคำพูดและการสนทนา ไม่แต่แต่ไม่ถึงกับหมดโอกาสที่จะเข้าใจภาษาพูดจากการได้ยิน หรือเพียงอย่างเดียว โดยไม่มีหรือมีเครื่องช่วยฟัง แบ่งตามระดับการได้ยิน ซึ่งอาศัยเกณฑ์การพิจารณาอัตราความบกพร่องของหู โดยให้ค่าเฉลี่ยการได้ยิน การได้ยินความถี่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน และ สองพัน รอบต่อวินาที เฮิรตซ์ ในหูข้างที่ดีกว่าจำแนกได้สี่กลุ่ม คือ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กหูตึงระดับน้อย มีการได้ยินเฉลี่ยระหว่าง ยี่สิบหก ถึง สี่สิบ เดซิเบล เด็กจะมีปัญหาในการรับฟังเสียงเบาๆ เช่น เสียงกระซิบ หรือเสียงจากที่ไกลๆ หนึ่งจุดสอง เด็กหูตึงระดับปานกลาง มีการได้ยินเฉลี่ยระหว่าง สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบห้า เดซิเบล เด็กจะมีปัญหาในการรับฟังเสียงผู้คุยที่ดังในระดับปกติ ที่มีระยะห่าง สามถึงห้า ฟุต และไม่เห็นหน้าผู้พูด ดังนั้นเมื่อผู้คุยด้วยเสียงธรรม ธรรมดา ก็จะไม่ได้ยินหรือได้ยินไม่ชัด จับใจความไม่ได้ และมีปัญหาในการพูดเล็กน้อย เช่น พูดไม่ชัด ออกเสียงเพี้ยน พูดเสียงเบา หรือเสียงผิดปกติ หนึ่งจุดสาม เด็กหูตึงระดับมาก มีการได้ยินเฉลี่ยระหว่าง ห้าสิบหก ถึง เจ็ดสิบ เดซิเบล เด็กจะมีปัญหาในการรับฟังและเข้าใจคำพูด เมื่อพูดคุยกันด้วยเสียงดังเต็มที่ก็ยังไม่ได้ยิน มีปัญหาในการรับฟังเสียงหลายเสียงพร้อมกัน มีพัฒนาการทางภาษาและการพูดช้ากว่าปกติ พูดไม่ชัด เสียงเพี้ยน บางคนไม่พูด หนึ่งจุดสี่ เด็กหูตึงระดับรุนแรง มีการได้ยินเฉลี่ยระหว่าง เจ็ดสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบ เดซิเบล เด็กจะมีปัญหาในการรับฟังเสียงและการเข้าใจคำพูดยากมาก เด็กจะสามารถได้ยินเฉพาะเสียงที่ดัง ใกล้หูในระยะหนึ่งฟุต จากผู้คุยด้วย ตรงตะโกนต้องตะโกนหรือใช้เครื่องขยายเสียง จึงจะได้ยิน เด็กจะมีปัญหาในการแยกเสียง เด็กมักพูดไม่ชัดและเสียงผิดปกติ บางคนไม่พูด สอง หูตึง เด็กหูตึงหมายถึง เด็กที่สูญสูญเสียการได้ยิน มากถึงขนาดที่ทำให้หมดโอกาสที่จะเข้าใจ ภาษาพูด จากการได้ยินหรือ จากการได้ยินด้วยหูเพียงข้างเดียว โดยไม่มีหรือมีเครื่องช่วยฟัง จนเป็น เหตุให้ไม่สามารถเข้าใจ หรือใช้ภาษาพูดได้ หากไม่ได้รับการฝึกฝนเป็นพิเศษ ถ้าวัดระดับการได้ยิน แล้วจะมี การได้ยินตั้งแต่ เก้าสิบ เดซิเบลขึ้นไป